ข้อที่ 3 เปิดไมค์บอกพี่ได้เลย เขาบอกว่าอะไร อันนี้เรื่องตรีโกณแบบง่าย แบบง่ายคืออะไรจำได้ว่าตรีโกณค่าพายคือเท่าไหร่
พายคือ
22 ส่วน 7
22ส่วน 7คือ
ไม่
3.14 อันนั้นคือเรื่องอื่นๆแต่ถ้าเป็นตรีโกณคือ
180 องศา
180 องศา 180 หาร 2 คือ 90 แสดงว่า 90 นี่คือบ่งบอกว่า A กับ B คืออะไร ตก quadrant ไหนจำได้ไหมจตุภาคที่
หนึ่งครับ
1 อันนี้คือจุดสตาร์ทที่ 0 องศา แล้วไงวัดขึ้นตรงนี้เป็นอะไรนะ 90 องศา แสดงว่าไอ้2ตัวเนี้ย A กับ B ของพี่จิวอะอยู่ในช่วง quadrant ที่ 1 หรือจตุภาคที่ 1 นั่นเอง โอเคครับ และถ้ามันหมุนไปเรื่อยๆตรงนี้ 180 ลงมาข้างล่าง 270 เขาจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ แล้วตัวจุดสุดท้ายกลับมาที่วงกลมก็คือ 360 คือที่เดิม โอเค แปลว่าพี่รู้แล้วตรงนี้ แต่โจทย์เขาให้อะไรมาเขาให้ tan a เท่ากับ 2คำว่า tan a เท่ากับ 2 แปลว่าอะไร tan มันคืออะไรไม่รู้ที่ได้เท่ากับ 2 ที่อยู่ในช่วง0ถึง90 เราท่องเลขดิ ท่องได้ว่าอะไร เรามี tan อยู่ เรามี tan อะไรบ้างนะ 30ปะ45 แล้วก็ 60ปะครับ ที่เราท่องได้ เราเอาเลขที่เรารู้อะเอามาใช้ tan 30 คือเท่าไหร่
หนึ่งส่วนรูทสาม
1ส่วน root 3ประมาณค่าเอา ประมาณค่าเอา root 3ประมาณเท่าไหร่ 1.7ปะ
สามสอง
1.732 ใครจะใช้ 1.7 ก็ได้หรือ 1.732 ก็ได้ ยิ่งดีเลยถ้า 3ตำแหน่ง 1 หารด้วย 1.7 แปลว่าอะไร ไม่ใช่เศษเกิน แสดงว่าคำตอบที่ได้ต้องประมาณ 0 จุดกว่าๆพี่เขียนก่อน 0 จุดกว่าๆพี่ไม่รู้เท่าไหร่ แล้วแต่ ถัดมา tan 45 คือ
หนึ่งครับ
1 tan 60 คือ
รูทสาม
root 3มีค่าประมาณ
1.7
1.732 โอเคครับ อันนี้คือตระกูลแรกที่เราเรียน 30 4 5 60 ตระกูลที่ 2 คือ 3753 และตระกูลที่ 3 คืออะไร 0 90 180 270 แล้วก็กลับมา 360 โอเคครับ เขาบอกว่าอยู่ในช่วงนี้ งั้นพี่จิวแทรกต่อ งั้นพี่ขอหา 0 กับ 90 ก่อน กลางมาอีกรอบหนึ่งอ่ะค่อยๆไล่นะ อันนี้เดี๋ยวสอนแบบเต็มให้ดูเลย เผื่อไว้ในข้ออื่นๆด้วย x 1 y 0 ตรงนี้ x 0 y 1 และเราจำได้ว่าคู่ดับ x y ของเราคืออะไรนะ x เป็นค่า cos y คือค่า sin ถูกไหมครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เขียนก่อน ถ้าแทน 0 องศากับแทน 90 องศา จะอยู่ในช่วงไหนบ้าง เริ่ม ก็คือแทนเกิดจากอะไรนะ sin ส่วน cos พี่เขียนย่อนะ t เท่ากับ s ส่วน c อ่ะลอง
0องศา
โจทย์บางข้อแทนค่าตอบก็ได้เลยนะ ไม่ได้ยาก
เป็นศูนย์เท่ากับหนึ่ง
แทน 0ก็คือ
ศูนย์
หลังส่วนหน้านะ ถ้าเป็นคู่ดับ 0 หาร 1 ได้ 0 ต่อมา 1 ส่วน 0 ตอบ
อ่ะ
หาค่าไม่ได้ แสดงว่าพี่ครับหาค่าไม่ได้ แปลว่าก็คือตรงนั้นเป็นจุดบอดของเรานั่นเอง แต่น้องๆสังเกตก่อน สังเกตจากตรงไหน สังเกตจากตรงนี้ครับน้องๆสังเกตก่อนจาก 30 4 5 60 มุมมันเป็นไงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแล้วค่าที่เราได้เป็นเท่าไหร่จาก0กว่าๆไปเป็น1ไปเป็น 1.7 แสดงว่าค่าเป็นไงเพิ่มขึ้นปะ เพิ่มขึ้นแต่ A ของเราเขาบอกว่าแทนได้เท่าไหร่ได้2แสดงว่าคำตอบของพี่คือต้องอยู่ในช่วงไหน60 องศาจนถึง 90ปะถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยสันนิษฐานก่อน ว่า A ของพี่เนี่ยนะ ก็ต้องอยู่ในช่วง นะเป็นสมาชิกก็ได้อยู่ในช่วง 60 องศาจนถึง 90 องศาคืออยู่ประมาณนี้เพราะว่ามันห้ามเกิน quadrant ที่ 1เพราะฉะนั้นพี่จึงว่าเขียนแค่นี้ก่อนโอเคครับ พี่ตอบอะไรไม่ได้พี่ค้างไว้ก่อนโอเคครับ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูต่อ ทำนองเดียวกันแทน b เท่ากับ3แสดงว่าอะไร ก็ต้องอยู่ในช่วง ที่ต้องมากกว่า60เพราะมันก็ต้องมากกว่า 1.7 ที่เราท่องมาแต่ห้ามเกิน90เพราะว่าเขาพูดมาเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเขียนคอมมาอีกทีหนึ่ง ว่า b ก็เช่นเดียวกัน นะครับแทน b เท่ากับ3เพราะฉะนั้นพี่ได้ keyword ละมุม A มุม B อยู่ในช่วงนี้นะแต่พี่ไม่รู้ว่าคือเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราไปหาไงต่อดีรอครับ แต่โจทย์ถามหาว่า ไอ้มุมในที่นี้นะ A กับ B บวกกันได้เท่าไหร่ วิธีการง่ายไหมพี่ตอบไม่ได้มันจะมี2วิธีคือหาคำตอบแบบแน่ๆกับวิธีที่2คือประมาณค่าเดี๋ยวพี่จะสอนประมาณค่าให้ดูก่อนแต่น้องๆรู้ว่ามันคืออยู่ในช่วงอะไรนะคือ60จนถึง90แต่เขาถามว่ามุม A กับมุม B บวกกันได้เท่าไหร่ อันนี้ใช้เป็นวิธีที่พี่ใช้เป็นวิธีหนึ่งก่อนแล้วกัน ประมาณค่าและลองดู choice อีกทีหนึ่งถ้ามีหลาย choice ก็สวยอีกประมาณค่านะ A บวก B เรารู้ว่าอยู่ในช่วงเท่าไหร่นะ60ถึง90แล้วมันบวกกัน2ตัวถูกไหม บวกกัน2ตัวโอเคครับ60ถึง90อันนี้ประมาณแบบหยาบถ้าจะประมาณให้ละเอียดต้องใช้แทน75เข้ามาช่วยด้วยจะได้ประมาณค่าได้ดีกว่าเพราะว่าพี่เคยสอนตรีโกณเรามุม75ให้ท่องไปด้วยนะครับจะได้แบ่งครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ว่าเอาตัวน้อยกับตัวน้อยบวกกันและมากกับมากบวกกันเพราะฉะนั้นคำตอบพี่ได้จะต้องอยู่ในช่วง120องศาจนถึงเท่าไหร่180องศาอันนี้คือคำตอบของพี่ แน่ๆแน่ๆนะแต่ถ้าเกิดบางคนมองให้ละเอียดกว่านี้แทน A ได้2แทน B ได้3แปลว่าค่ายิ่งมากมุมก็ต้องยิ่งเยอะแสดงว่าอะไร โดยที่จริงๆอ่ะ มุม A จะต้องน้อยกว่ามุม B ค่ามุมนะ ที่ถูกต้องแต่พี่ก็ช่างมันไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยวเราไปดูช่วงกว้างๆก่อนว่าต้องอยู่ประมาณช่วงเนี้ยว่ามี choice ไหนบ้างถ้ามันอยู่คำตอบแม่งอยู่ในช่วงนี้หมดเลยงั้นเราต้องคิดจริงๆแหละนะครับ พี่รอกันนะ
รอ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งไล่ choice ก่อนเผื่อมีบางก้อนตัด choice ได้ไหมลองดูก่อน เริ่มวิธีการดูให้ไวเปลี่ยนพายเป็น180แล้วก็แทนค่าแต่พี่จิวอยากจะใช้อย่างนี้นะครับถ้าสมมุติพี่บอกว่า1พายส่วนด้วย1แสดงว่าอันเนี้ยก็คือ180องศาถ้าพี่เปลี่ยนใหม่นะอันนี้พี่สมมุติก่อนนะพี่เป็นการทดให้ดูก่อนนะจะได้มองไวๆถ้าสมมุติพี่ได้3พายส่วน4แสดงว่าอะไร มุมของพี่เป็นไงน้อยกว่า180ป่ะเพราะว่าดูยังไงตรงนี้พายคือ180ดู3ส่วน4เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือบนน้อยกว่าล่างถ้าเศษน้อยกว่าตัวส่วนแปลว่ามุมที่ได้ออกมา180แต่ถ้าเป็นเศษเกินเช่นตัวอย่าง5ส่วน4พายอย่างเงี้ยเศษเกินแสดงว่ามุมที่ได้มากกว่า180แล้วก็คือ100เท่าไหร่ไม่รู้เกิน180เป็นต้นไปอาจจะ200หรือ300หรืออาจจะเกิน360หรือไม่เกินก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะเช็ค choice แบบไวๆเลยอันไหนที่เป็นเศษเกินพี่ตัดทิ้งมีไหม ข้อ5มีไหนเศษเกินมีไหม
อืม
มีแค่ข้อเดียวมีแค่ข้อเดียวนะ เอ้ยข้อ4ด้วยถูกต้องพี่จิวตัดทิ้งกันนะโอเค หลังจากนั้นมีเทคนิคอะไรอีก เมื่อกี้ตัดแล้วใช่ไหมมุมบอกว่าต้องอยู่ใน120จนถึง180เฮ้ยได้ความรู้จากตรงนี้อีกนี่ พี่จิวพายคือ180หาร4ได้อะไรนะ
อ่า
45เกิน120ไหมเนี่ย
ไม่ถึง
ตัดทิ้ง พาย180หาร3ได้อะไร60ไม่ถึงตัดทิ้งเพราะฉะนั้นอ้าวก็คือก้อนนี้ไงลองคิดก่อน3คูณ180ส่วน4ได้ไปเท่าไหร่135ป่ะเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงนี้มีแค่ข้อเดียวตอบข้อนี้เลย โชคดีมากข้อนี้ไม่ได้แกล้งแต่ถ้าคิดเต็มๆเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง คิดเต็มๆอาจจะต้องใช้สูตร ลองเช็คให้พี่ด้วยนะคำตอบตอบ3ไหมลองดูต้นน้ำลองดูตรงปะหรือไม่งั้นก็จดไปเลยมันจะมีหน้าสุดท้ายมั้งที่พี่เขียนไว้ให้
ได้ครับ
โอเคถ้าไม่ตรงบอกพี่ด้วย เพราะบางทีมันจะมีบางอันที่เราพี่เฉลยไปให้มันผิดด้วย แต่ว่าอิงจากตรงนั้นก่อน วิธีการทำแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะพี่ก็เฉลยในรูปแบบของพี่
ข้ออะไร
ข้อ3ข้อ3ครับ อันนี้พี่ตอบเลยข้อ3ถัดมา ถ้าจะตอบแบบคนที่แบบอยากเรียนหนังสือหรือแบบมีความรู้ได้มา อันนี้คือเทคนิคการเดานะ เดี๋ยวรอเพื่อนเราก่อน ถ้าตรงไหนปอไม่เสร็จปอเปิดไมค์แทรกได้เลยนะถ้าสมมติพี่ข้ามแต่อันนี้พี่เป็นช่วงให้ตอบก่อน
ขอต้องทดอีกที
ขอตรงทดอีกทีหนึ่ง ทดตรงนี้ต้นน้ำเรารู้ว่าพายคือเท่าไหร่180องศาถ้าสมมุติพี่จิวบอกว่าพี่อยากรู้ว่าถ้าเกิน180คือเศษเกิน อันไหนที่เป็นเศษเกินคือมากกว่า180องศา แต่ถ้าอันไหนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำบนน้อยกว่าล่างก็คือน้อยกว่า180องศาครับวิธีการดู แต่ถ้าเป็นพายเดียวก็คือ180ถ้าเป็นขี้พายนะเดี๋ยวพี่ใช้คำว่าขี้พาย ถ้าขี้พายคือ180โอเคครับ
ตอนนี้ก็คือเอาที่อยู่ในช่วง120ถึง180
แต่คำตอบในข้อนี้คือ120ถึง108จะเกิดจากการที่เราวิเคราะห์โดยประมาณค่าเอา โอเคเสร็จแล้วนะ เนี่ยเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ต่อมาวิธีที่2ได้อยากรู้แบบเต็มๆจัดให้ครับ วิธีที่2ของพี่เขาให้ A มาให้ B มาแล้วให้ถาม A บวก B งั้นพี่ต้องใช้สูตรอะไรรู้ป่ะ สูตรชุดที่1ที่เป็น tan A บวก B ซึ่งเราน่าจะลืมไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครไม่ได้พกตรีโกณไปก็ใช้ประมาณแบบเมื่อกี้ก็ได้หรือถ้าใครจำสูตรได้เอาหน่อยก็ได้มันจะมีแบบบางข้อที่เป็นตรีโกณแบบง่ายให้เราเก็บนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ทิ้งได้เลยเพราะว่าสูตรมันเยอะอันนี้พี่เข้าใจแต่เราไปเก็บบทอื่นแทนนะ สูตรว่าอะไรนะ tan A บวก tan B ทำไมครับส่วนด้วยเลยนะ tan 1ลบใช่ไหมตัวตรงข้ามครับเพราะว่าข้างบนเป็นบวกแล้วอ่ะ tan A tan B ครับ โอเคสิ่งที่พี่จิวได้ออกมา พี่จิวจะได้เป็นอะไรต่อเริ่ม tan A บวก tan B เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ค่ะเขาให้อย่าง tan A คือเท่าไหร่2 tan B คือ3คิดเลขเลยปกติเลย ก็ใช้อย่างเงี้ยคิดต่อได้เลยว่าได้เท่าไหร่เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ไปแปลงมุมต่อ ตรงนี้ได้เป็น5ส่วนด้วยเลยเนี่ย ลบ4ป่ะ ใช่ไหมแป๊บนึงนะพี่ดูมุมก่อน
ลบห้าครับ
ต้องเป็นลบ5ใช่พี่เขียนผิดโอเคขอบคุณมากครับ1ลบ6ได้ลบ5ตัดกันเหลือลบ1แทนอะไรได้ติดลบ
คอไซน์
R O sin tan cos พื้นที่ ตรงไหนที่เป็นเจ้าที่ ก็คือพื้นที่ tan กับ ออันนี้เป็นบวกแต่เขาต้องการ tan ที่ติดลบก็คือพื้นที่นี้ cos กับ sin ครับซึ่งแทนอะไรได้1 45 องศางั้นแปลว่ารู้แล้ว A กับ B ของพี่คือมุม45 องศา แต่ไม่ใช่ตอบ 45 เราต้องเอาฝั่งมุมที่เป็น ฝั่งติดลบเพราะฉะนั้นพี่จะใช้ถ้าตกฝั่งซ้ายเราจะใช้พื้นที่ถ้าเป็นตามเข็มจะใช้เป็นลบแต่ถ้าทวนเข็มจะเป็นบวกแต่ถ้าตกฝั่งขวาใช้360หรือ0บวกขึ้นหรือลบลงนั่นเองเป็นการแต่งเติมเนาะ ถ้าฉะนั้นตามเข็มติดลบเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องมีได้แค่2คำตอบครับคือ180ลบ45องศาจากด้านบนนะคือ quadrant ที่2ที่เป็น cos คุม กับอีกอันหนึ่ง quadrant ที่4ที่เป็นไซน์คุมก็คือจะเป็น360แทนลบ45ครับเพราะฉะนั้นคำตอบของพี่จะได้135องศากับ315องศาไปเช็ค choice 2คำตอบนี้ว่าตรงกับ choice ไหนถ้ามี315พี่ต้องบอกไว้ก่อนตอนแรกมันผิดเพราะว่ามันมีโจทย์บังคับมาจากตอนแรกที่บอกว่าอยู่ใน quadrant 1 quadrant 1 2ตัวมากสุด90 90รวมกันต้องไม่เกิน180ไม่มีทางที่จะทะลุไปด้านหลังได้นะครับไปทะลุเป็น quadrant 4เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบ choice ที่เป็นข้อไหนที่เป็น135โอเคอ่ะให้เวลาจดครับ อ่ะ อันนี้คือแบบวิธีเต็มเนาะ